คือค่า point มันเพิ่มมา7 point อ่ะ
ผมนี่เซียนแท็ก โอ้โหมันเพิ่มมาได้
มึงลองขับดู
โอ้โห ไม่ใช่วิ่งไม่ใช่วิ่งขับรถนะ
เนี่ยล องเนี่ยไปลองรถเลย แล้วลูกค้ามาเหรอ
ลูกค้า
เอาจูนแบบไหนครับ
มานะ
เอาแบบไหนก็ได้ครับ
ไอตีไปไหนอะ โทรเรียกไอตีหน่อย ไอตีอะ
เขาบอกอ่าครับพี่ตีบอกอ่า
เหี้ยอะไร
เขาบอกว่าบอกลุงเรียกบอกอ่าครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วลุง
ไอตีไปคุยลูกค้าดิว่าเขาจะเอาจูนแบบไหนอะ
ครับลุง เออคาราจูนอยากได้แบบไหนอะครับ
มีแบบไหนบ้างครับ
เขา มีแบบทุกสูตรเลย
เอาแบบดีที่สุดนะครับ
เอาแบบดีที่สุดของแท็กโอเค
โอ้ดีที่สุดก็เป็นรุ่นเดียวกับแจ็คก็ดี
อ่า ใช่ก็ล้านหนึ่งค่าจูนเขาพร้อมจ่าย
ครับได้ครับร้านหนึ่งได้ครับ
โอเค รุ่นเดียวกับแจ็คเลยนะเลข33
โอเค อืม
จูน
เอาของจูนให้ครับแล้วจ่ายเงินด้วยจ่ายเงินก่อนด้วย
33ใช่ไหมครับ
เลข33 ใช่โอนเงินไปเลย
จะให้ตีเลยให้ตีเลยให้ตีก่อนให้ตีให้ตี
ได้เลยครับอาติ
เลข 28 28 28ล้านหนึ่ง
เอาคันนี้จูนมาแล้วเห
เนี่ยครับ
ไม่ครบไม่โอนโอเค
รอ
จุนแล้วครับจุนใหม่ครับใช่ใช่
รับละ ไม่จูนมาแล้วมันไม่ถูกใจหรอหรือว่าไง
ใครไม่รู้จูนครับผมซื้อต่อมาอีกที
อ๋อแล้วมันไม่โอเคมันไม่โดนใจ
ใช่ครับ แต่มันไม่โอเคครับ
แป๊บนึงนะ
สุดดีที่สุดไม่ค่อยอยากจะจูนให้ใครเท่าไหร่นะจริงๆมันต้องเพิ่มราคาเพราะว่าอันนี้ เพราะสูตรเนี้ยมันดีจริงๆอ่ะ มันเอ๋ออ่ะมันเอ๋ออ่ะมันอุ้มคนเอ๋อเลยอ่ะ
อ๋อ โอเคครับ
ไม่ทำไมรถไอ้รถคันนี้ทำไมค่า
แต่เนี่ย
point มันเยอะกว่าของไอ้เฮียแจ็ควะ ไอ้รถไอ้เฮียแจ็คคันไหนอะ วันนี้เปิดรถดิ เฮ้ยทำไมค่า point มันเยอะกว่าวะ ค่า point มันเยอะกว่าเยอะเฮ้ยค่า point ไอ้รถมึงอ่ะมันเยอะกว่ารถไอ้เฮียแจ็คเยอะเลยนะ
อ๋อ
อันนี้เขาไม่รู้เขานี่เขาไปซื้อต่อมาอีกทีนึงลุง
ใช่ครับ
เขาไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่า point โคตรเยอะเลยห่างกันโอ้ยสัตว์แป๊บนึงเดี๋ยวกูนับให้ดูว่ากี่ point เว้ย
<laughs>
ทุนเหลือก็ไม่เข้า กี่พอยต์อ่ะ
เดี๋ยวนับให้ดูแป๊บนึง ห่างกัน7 point ไอ้เหี้ย ไม่มันห่างกับกันเยอะมากอ่ะ
อันไหนของเขาวะเนี่ย
นี่อันนี้นี่ครับ
เฮ้ยมันห่างกัน7 point นะเว้ย ทำไมมันเยอะจังวะ
มันจูนเก่าหรือเปล่าครับ
ไม่อันนี้ new แล้วนะกด new แล้ว อ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูเว้ยเดี๋ยวผมให้ดูทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูค่า Thrax นะ เดี๋ยวให้ดูค่า Thrax ผมไม่ได้จูนเนี่ยดูดิ กด new มาปุ๊บ7 point อ่ะ เนี่ยกูไม่ได้จูนเลยนะเว้ยเนี่ยเดี๋ยวผมลงรถแล้วขึ้นใหม่นะ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมลงรถแล้วขึ้นใหม่ เนี่ยมีคนจูนแล้วใช่ไหมผมกด new 7 point
ค่า point ไปซ้ำมันมีจำสุดไม่ได้เคยเห็นปะ เหมือนฟุตเรียนอะลุงแต่ละคันโอจูนมาก็ไม่เคยซ้ำกันเลย point แม่งแตกต่างกันมากเลย แต่นี่เจ็ด
7 point
point เพิ่งเคยเจอไงเยอะเกินไปอ่ะ
เบรกหนึบจัดดูดิ เบรกไอ้เหี้ยแจ็คไม่หนึบเท่านี้นะ เบรกหนึบจัดดูดิ Thrax เหี้ยนี้น่าจะเป็น Thrax ที่ดีที่สุดแล้วคันเนี้ย ไอ้โนม Thrax ประมูลเหรอไม่ใช่ดิไม่เกี่ยวแล้วมันค่า point มันไม่มีทางเพิ่มได้เว้ยแสดงว่า Thrax คันเนี้ยเป็น Thrax gen เก่า Thrax คันเนี้ยคือ Thrax gen เก่า แล้วค่า point มัน bug คันเนี้ย Thrax gen เก่า Thrax รุ่นแรก เนี่ย Thrax รุ่นแรกเว้ยค่า point แม่ง7 point อ่ะ คือเยอะมาก เฮ้ยหนุ่มถ้าจะขายคันนี้บอกนะ
ได้นะ ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
คันนี้แท็กโกงที่สุดแล้ว น่าจะดีที่สุดในประเทศตอนนี้ลองไปขับดูดิ
ได้ครับ
แล้วเราบอกความรู้สึกกับอันเก่าหน่อย
ก็พุ่งพุ่งครับพุ่งมากเลยอะ
เลี้ยวเบรกอะ เบรกหนึบปะ
เบรก หนึบครับหนึบมากเลย พอยมันเยอะขึ้นเหรอครับ
ใช่เพราะมัน point มันเยอะขึ้น7 point อะซึ่ง7 point มันเยอะมากอะแค่3
อ๋อ
point หรือว่า4 point นี่เยอะเลยนะแต่อันนี้คือ7 point
อืม
7 point นี่เยอะแบบเยอะมหาลัยเลยอะ ไม่สนใจถ้ามันไม่อยากได้รถโกงแบบนี้คือเอาไปแลกกันได้นะเดี๋ยวให้ตังค์เพิ่ม
อ๋อ
กระแท็กจูนแล้วอะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งไปไอ้เซิร์ฟอยู่ไหนเซิร์ฟอยู่ไหน
ครับลุงฮัลโหลครับลุงสุดเลิฟอยู่ไหนครับ
มึงอยู่ไหน
อะไรลุง
มึงอยู่ไหน
อยู่บ้านครับอยู่บ้าน
มาดิมานี่มานี่ดิหน้าบ้านอะ
โอเค
ไหนเซิร์ฟวะ เดี๋ยวเพิ่งไปเดี๋ยวเพิ่งไปแป๊บนึง ไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟลองมาขับคันนี้ดิลองมาขับคันนี้ดิ
มาแล้วครับลุง
ไอ้เหี้ยแท็กคันนี้โกงที่สุดเลยไอ้สัตว์เออ
แท็กเหรอ เดี๋ยวผมลงให้
คือค่า point มันเพิ่มมา 7 point อ่ะ
ผมนี่เซียนแท็ก โอ้โหมันเพิ่มมาได้
มึงลองขับดู
โอ้โห
ลองใช้เบรกเว้ยมึงลองใช้เบรก
โอ้โห แล้วมันเพิ่มมาโอ้โหลุงดูแท็กข้างหน้าเนี่ย
มึงลองเบรกเดี๋ยวมึงลองเบรกอ่ะ
แท็กข้างหน้าใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ มึงตามทันอ่ะ
อุ้ยโดนหน้าแต่ก็น่านั่นใช่
ลองไปจี้ดิใครวะ
ก็บทเรื่อยๆนั่นอันนั้นแท็กจูนเหมือนกันน่ะ
ดูเลี้ยวเดี๋ย
หน้าแท็กแจ็คป่ะ อุ้ยทันอันนี้โอ้สบายเลยด้วย โอ้
เลี้ยวเลี้ยวมึงรถคันนี้แม่งเลี้ยวคือเลี้ยวไอ้เบรกคือเบรกอ่ะไอ้เหี้ย
มันหนึบนะ
เห็นนะหนึบปะ
โอ
มึงดูดิจี้เลยอ่ะไอ้เหี้ย
้ยหนึบกว่าเยอะ ขนาดผมเก็บป้ายนะเนี่ยถ้าเป็นลุงก็คง จี้ไวกว่านี้อีก อุ้ยแล้วมันไม่สะบัดเลยนะ
ใช่ใช่ลองไปดูดิว่าใครอ่ะ
น่าจะเป็นแท็ก แจ็คก็แบบ โอ้ดูดิเขาต้องสะบัดเลยดูดิดูเราดิใคร
ใครเนี่ย
อ๋อนี่ไงนะ
รอของโรเบิร์ตโอ้โหไอ้เหี้ย
ฉันเอง เอาของอันนี้เอารถแจ็คมาลอง
อุ้ยขับคันนี้โคตรโกงเลยนะนี่ขนาดแจ็คเนี่ย
โอ้โหไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
นี่รถแจ็คใช่ปะ
โห
ดีที่สุดใน JK ตอนนี้ละ
คัน ไม่
ขอแจ็คละ
คันเนี้ยดีที่สุดแต่คันเนี้ยจะเป็นคันที่ดีที่สุดแต่ไม่ได้อยู่ในแก๊งเรา
นะขับคันนี้ดิคือแบบ
เออลองมาขับเลยลองมาขับเลยลองมา
บ้าเลยอ่ะ
อ๋อไอ้คันที่จูนให้เขาใหม่อ่ะนะ
ขับเลย เออ
ใช่โคตรบ้าเลยอ่ะ
ค่า point มันเกินมา7 point อ่ะ
เออ แล้วก็ขอนใครวะน่ะ
ค่า point มันเกินมา7 point อ่ะ
แล้วมันอยู่แก๊งไหนวะน่ะอันนี้
ทำไมมันถึงเกินอ่ะ
ไม่รู้มันน่าจะเป็นรถ gen แรกอ่ะที่จูน
อ่ะนะลองตามผมนะ
gen แรกอ่ะ
อ่าโอเคไปเลย
เดี๋ยวเล่นซอยปกติเดี๋ยวเล่นไอเนี่ยถนนปกติมา
เหี้ยเอ้ยพาไม่ตรง เฮ้ยเฮียแล้วแม่งไม่คว่ำด้วยนะมอเตอร์ไซค์คันนั้น
โรเบิร์ตเบรกอ่ะ เชี่ยไม่ปัดอ่ะไม่ปัดเลยอ่ะ
ไงนะผมว่าของแจ็คมันร่อนกว่าคันนู้นอ่ะมันแบบ
ร่อน ไม่เพราะ
ใช่ไหมแต่
มันคือบินใช่ไหม
มึงอย่าลืมเพราะว่าคันซ้ายอ่ะค่าเบรกมันลดไปเพราะว่าคันนี้มันมี7
ใช่มันบิน
point ซึ่ง7 point มันเยอะมากเว้ย คือมันเยอะแบบเยอะเลยอ่ะ
นิ่มเลยว่ะอันนั้นอ่ะนะนิ่มว่ะ
โอ้โหนิ่มเฮียเสียดาย
เออแบบ
นะครับแบบ
ว่าอยาก
smooth อ่ะ
นิ่มเลย
แลกว่ะเดี๋ยวไปคุยกับแม่งดิไอ้เหี้ยไปดิตรงไปดิ
แบบนิ่มเลยอ่ะ <laughs>
เออลองคุยไหม
นิ่มนิ่มนิ่ม
ไอ้โรเบิร์ตไปคุยดิเพิ่มเงินก็ได้ไอ้เหี้ยต้องแลกเว้ยไอ้เหี้ยคันนี้แม่งสุดจริง สุดเลยอ่ะไอ้เหี้ย ลองไปคุยดูโรเบิร์ต คนซ้ายอ่ะคนซ้ายอ่ะ
เออคุณ
3 เดือนแล้วงับ
รถคันนั้นอ่ะคันของคุณอ่ะพอดีลองจูนสูตรใหม่ดู แล้วมันแบบแอบดีกว่านิดนึงแต่ว่าเออแอบดีกว่าของผมแต่คือเนี่ย
อ๋อ
รถคันเมื่อกี้รถของรู้จักแจ็คกี้ใช่ไหม
ครับครับเคยได้ยินครับ
อ่าเป็นแท็กจูนที่ดีที่สุดละคือผมอยากแลกกับคันเนี้ยกับคันของคุณอะได้ไหม
อ๋อ ไม่น่าได้ครับเพราะว่ามันเป็นคันที่แบบเจ้าของเก่าเขารักอะครับ ก็ปล่อย
ให้ตังค์เพิ่มก็ไม่เอาเหรอ
ใช่ครับใช่ครับเจ้าของเก่าเขารักอ่ะ
โอ้ความรักกับความแรงไม่เหมือนกันนะ
<laughs>
ดีๆอยากได้
มีตั๋ว
ใช่ครับไม่
อยากได้
ด้วยนะมีตั๋วนะมีตั๋วเพิ่มด้วยนะ
ไม่ไม่เอาครับอยาก คอนเดิมอะครับ
ได้คันเดิมเหรอ
ใช่
รู้ว่าไงเขาอยากได้คันเดิมอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปทะเบียนหรือเปล่าพอทะเบียนหรือเปล่า
เออหมายถึงทะเบียนหรือเปล่า
ถ้าจะเปลี่ยนอันนู้นก็ผมน่าจะโดนบัมขี่ไปตอนนี้ผมน่าจะโดนบัมแล้วอ่ะ
ไม่ก็เปลี่ยนดิ
แล้วคันเดิมอะ
ไอ้เปลี่ยนได้ไปเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ผมเปลี่ยนให้
80,000 เนี่ยสับได้เลย 80,000
ผมจ่ายให้ทั้งหมดเลย
เชี่ยแม่ง สุดจริงไอ้สัตว์คันเนี้ยไอ้เหี้ย แท็กคันตะกี้นี้มันโคตรดีดีแบบ โอ้โหไม่อยากจะพูดว่ะไอ้เหี้ยมันคือแม่ง ดีเหี้ยเหี้ยต้องแลกต้องแลกเว้ยยังไงก็ต้องแลกผมกล้าพูดเลยว่าต้องแลก ต้องแลก คือมันจะ7 point สำหรับ7 point ที่มันได้มาฟรีอ่ะคือมันจะเป็นอะไรที่แตกต่างมากเลยนะเว้ย7 point ผมสามารถใส่ความเร็วกับคันนั้นน่ะได้สุดด้วยซ้ำและสามารถเล่นได้อีกเยอะเลยสำหรับ7 point อ่ะอันนั้นผมได้ไม่ได้จูนที่ดีที่สุดให้เขานะ ผมสามารถทำให้มันแรงกว่านี้ได้อ่ะ ยังไงก็ต้องแลกโคตรดี ไม่น่าบอกเลยเฮียแต่ว่าผมก็ไม่อยากโกหกลูกค้าไงเราเป็นฐานะช่างแม็กอะ แต่นี้พอเราจูนเสร็จแล้วเราก็เป็นแบบแม็กอะคืออันนั้นมันเป็นช่างอะ เราก็ต้องบอกความจริงกับลูกค้าช่างแม็กคือตรงไปตรงมาแต่อันนี้คือลุงแม็กแล้วอะลุงแม็กจะเอาอะไอสัตว์ ช่างแม็กแบบมันก็ต้องตรงอะไอ้เหี้ยจูนให้ลูกค้าก็ต้องบอกความจริงกับลูกค้า ไม่ใช่ตอแหลเอาตังค์อย่างเดียว คันแท็กคันนั้นน่าจะเป็นแท็กที่ดีที่สุดแล้วครับ
พวกกูทำมานาน พวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like the king feel like this deep around เมือง Familiecity.